นี้มีการประชุมครม.เขาบอกว่ามีวาระ เป็นวาระจรที่นำเข้าสู่การพิจารณาครม.ถึงกว่า100วาระว่าอย่างนั้น
คือเป็นวันสุดท้ายแล้ว
วันสุดท้ายหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าวาระจรเนี่ยเป็น100วาระ
ก่อนยุบสภา
ใช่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 คุณหยกฮะ
ค่ะ
เรื่องของหวยเนี่ยสำคัญมากใช่ไหม
ค่ะ
เขาบอกว่าวงการหวยต้องสั่นสะเทือนไม่ใช่เหรอ
ก็เขาจะมีการทำร่างประกาศกำหนดประเภทและรูปแบบสลากรูปแบบใหม่แล้วเสนอให้ที่ครม.เห็นชอบอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยลักษณะก็คือมันเป็นสลากที่ชื่อ L6N3 นะคะรูปแบบใหม่ที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเตรียมจำหน่ายในรูปแบบดิจิตอลทดแทนสลากปัจจุบันที่เขาเอาไอ้แบบใบๆมาสแกนถ่ายภาพแล้วค่อยเอาเข้าสู่ระบบดิจิตอลอะค่ะคุณผู้ชม ก็จะถูกกำหนดให้ขายไม่เกิน80 บาทนะคะไอ้สลาก3ตัวเนี่ยก็จะมีให้เลือก000ถึง999บอกแบบนี้ครั้งละ50 บาท4รางวัล3ตรงเต็ง3สลับหรือโต๊ดแล้วก็2ตรงแล้วก็รางวัลพิเศษรวมถึงมีแจ็คพอตด้วยคือถ้างวดไหนไม่มีใครถูกเงินรางวัลจะสะสมด้วยค่ะ อัน
ครับ
อืม
นี้คือประเภทใหม่
อ่า